คุณผู้ชมคะไต้หวันเกิดกรณีพิพาทเกี่ยวกับที่นั่งสำรองให้บุคคลพิเศษในระบบขนส่งสาธารณะอยู่บ่อยครั้งนะคะ ถึงแม้บางคนจะมีความจำเป็นต้องใช้ แต่ก็รู้สึกลำบากใจที่จะใช้ที่นั่งสำรองให้กับบุคคลพิเศษ เนื่องจากที่นั่งสำรองดังกล่าว ถูกระบุไว้ว่าสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการเด็กและสตรี ส่งผลให้ที่นั่งประเภทนี้ค่ะตกเป็นประเด็นถกเถียงทางสังคมหลายครั้ง รวมถึงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะก็เกิดกรณีนักเรียนถูกตำหนิอย่างรุนแรงจากการนั่งที่นั่งสำรอง จนล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา สภานิติบัญญัติไต้หวันก็ได้มีมติเห็นชอบ ผ่านร่างแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยให้เปลี่ยนชื่อนะคะจากที่นั่งสำรองให้กับบุคคลพิเศษ เป็นที่นั่งพิเศษ ส่วนเงื่อนไขที่บอกว่าสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการสตรีและเด็ก ก็จะแก้ไขเป็นสำหรับบุคคลที่มีความต้องการแท้จริง กระทรวงคมนาคมไต้หวันระบุว่าจะดำเนินการปรับปรุงคำจำกัดความให้สอดคล้องกับการแก้ไขกฎหมาย และจะร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข ในการพิจารณาออกแบบสัญลักษณ์ที่นั่งพิเศษใหม่ เพื่อใช้ในระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่มีการระบุเลขที่นั่ง เช่นรถไฟธรรมดา รถไฟความเร็วสูง รถไฟฟ้า และรถโดยสารประจำทาง มณพร ชัยวุฒิทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน